อ้าวคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็มาต่อกันที่ข้อ 3 นะคะ ข้อ 2 เราสามารถบอก A B C ได้แล้ว หลังจากจัดรูป พหุนาม หรือจัดรูปสมการกำลังสองที่โจทย์ให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เรามา ฝึก แทนค่า ดูซิว่าตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บด้านขวามือที่โจทย์ให้ อย่างเช่นข้อที่ 1 ตัวเลขที่โจทย์ให้มาคือ 7 กับลบ2เนี่ย เป็นคำตอบของสมการไหมนะคะ วิธีการเช็คว่าเลข 7 กับเลขลบ2เป็นคำตอบของสมการหรือไม่ ให้นักเรียนหยิบไปแทนในสมการทีละตัวเลข มาดูนะคะ ทีละตัวเลข สมมุติว่าเราจะเช็คเลข 7 ว่า 7 เป็นคำตอบหรือเป็นค่าของ x จริงๆไหม ให้นักเรียนเอา 7 แทนลงในสมการ 7 กำลังสองลบ5คูณ7 แล้วก็ลบกับ 14 แล้วนักเรียนก็ไปเช็คว่าผลด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ มันมีค่าเท่ากับ 0 จริงๆไหม ก็คือนักเรียนต้อง balance ทั้งสองฝั่ง คำว่าเท่ากับคือค่าของฝั่งซ้ายต้องเท่ากับฝั่งขวาจริงๆ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ไปคำนวณนิดนึง 7 ยกกำลังสองคืออะไรคะ 49 ลบกับ 5 คูณ 7 เป็น 35 และลบกับ 14 เราก็ไปเช็คจริงๆ ลองไปคำนวณ 49 ลบ 35 ลบ 14 เหลือ 0 จริงๆไหมนะคะ 49 ลบ 35 ลบ 14 นะคะ เหลือ 0 เหลือ 0 จริงๆ เพราะฉะนั้นเท่ากับ 0 จริง ถ้าเท่ากับ 0 จริง เดี๋ยวเราค่อยสรุปคำตอบ เลข 7 เป็นคำตอบ ติ๊กเครื่องหมายถูกไว้ก่อน ต่อไปลบ2ค่ะ เป็นคำตอบจริงไหม นักเรียนก็เอาลบ2ไปแทนเหมือนเดิมเลย ลบ2ยกกำลังสอง ลบกับ5คูณลบ2คือเอาเลขที่โจทย์ให้ไปแทนที่ตรงตำแหน่งตัวแปร x นะคะ ลบ14เท่ากับ0เราไปคำนวณเนาะ ลบ2ยกกำลังสองจำนวนติดลบยกกำลังสองออกมาเป็นอะไรคะ เป็นบวกนะ ไม่ใช่ตอบลบ4นะคะ ลบ5คูณลบ2ลบคูณลบเป็นบวก5คูณ2เป็น10แล้วก็ลบกับ14เท่ากับ0จริงไหมคะ10บวก4ได้14 14ลบ14เท่ากับ0จริงไหม จริง แปลว่าเลขลบ2ก็เป็นคำ ตอบถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบตอบส่วนท้าย ตอบ 7 และลบ2เป็นคำตอบของสมการ เขียนยาวหน่อยนะคะ ของสมการเนื้อที่ก็นิดเดียว โอเค 7 กับลบ2เป็นคำตอบของสมการ ต่อไปข้อ2ค่ะ แทนค่าเหมือนเดิม เอา3ไปแทน 3ยกกำลังสองลบกับ6คูณ3แล้วก็บวก9เท่ากับ0จริงไหม 3ยกกำลังสองได้ 9 3ยกกำลังสองได้9ลบกับ6 3 18แล้วก็บวกกับ9เป็น0นะคะ เพราะฉะนั้นเท่ากับ0จริง ไม่ต้องเขียนก็ได้ตอนนี้ อีกอันนึง เลข3เป็นคำตอบติ๊กถูกไว้ก่อน เอาเลข0ไปแทนตำแหน่ง x ค่ะ เพื่อเช็คว่ามันเป็นคำตอบไหม 0ยกกำลังสอง ลบ6คูณ0แล้วก็บวกอะไรคะ บวกกับ9 0ยกกำลังสองได้เท่าไหร่คะเด็กๆ ได้0นะคะ ลบกับลบ6คูณ0ก็เป็น0บวกอีก9ได้เท่าไหร่คะ ได้9เพราะฉะนั้นไม่ได้เท่ากับ0ใช่ไหมคะ ก็ไม่จริง ข้อนี้ตอบเลขอะไรเป็นคำตอบของสมการคะ เลข3ตัวเดียวค่ะ ตอบ3เป็นคำตอบของสมการ โอเค ต่อไปข้อที่3นะคะ ข้อที่3 0เป็นคำตอบไหม แทนค่าเลยนะ2คูณ0ยกกำลังสองลบกับ7คูณ0ถามว่าเท่ากับ0จริงไหมอะ ไปคำนวณฝั่งซ้ายค่ะ 0ยกกำลังสองได้0แล้วก็0คูณ2ก็เป็น0นะคะ7คูณ0ก็ได้0เพราะฉะนั้นลบกันก็ออกมาเป็น0จริงค่ะ0เป็นคำตอบ เพราะแทนแล้วซ้ายกับขวาเท่ากัน ต่อไป2คูณแทนเลข7นะคะ คราวนี้7ยกกำลังสองลบกับ7คูณ7ออกมาเป็น0ไหมนะ นักเรียนต้องเอา7ยกกำลังสองก่อนนะคะ ก่อนจะไปคูณกับ2ห้ามเอา7คูณ2และยกกำลังสอง ในขั้นตอนนี้นักเรียนต้องเอา7ยกกำลังสองซึ่งได้49ก่อน ได้49เสร็จนักเรียนค่อยคูณ2นะคะ เพราะฉะนั้นออกมาเป็น98อันนี้ออกมาเป็น98ลบกับ7คูณ7เป็น49ถามว่าเท่ากับ0จริงไหมคะ ไม่จริง ถ้าไม่จริงแปลว่าเลข7ไม่ใช่คำตอบนะคะ ข้อนี้เราก็ตอบแค่เลขอะไรเท่านั้นคะ เลข0นะคะ เลข0เป็นคำตอบของสมการ โอเค ข้อที่ 4 เลข 5 ใช่ไหม แทนค่าเลยค่ะ อย่ารอช้า 5 กำลังสอง ลบ 7 คูณ 5 แล้วก็ลบกับ 15 เท่ากับ 0 จริงไหม นักเรียนต้องไปคำนวณฝั่งซ้ายก่อนนะคะ 5 ยกกำลังสอง 25 25 คูณ 2 ได้ 50 ได้ 50 นะคะ ก้อนนี้ ลบกับ 7 5 35 แล้วก็ลบกับ 15 เป็น 0 จริงไหมนะ ลบ 35 ลบกับ 15 อ้าว ได้ 0 จริงๆด้วย เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเท่ากัน เป็นจริง เป็นจริง เลข 5 ก็เป็นคำตอบนะคะ ต่อไป แทน ลบ 3 ส่วน 2 เข้าไป เพื่อเช็คว่ามันเป็นคำตอบไหมนะคะ นักเรียนเจอเลขที่เป็นเศษส่วน นักเรียนก็เริ่มไม่อยากทำแล้ว ทำเถอะ ไม่ได้ยากนะ อ้าว ลบยกกำลังสองออกมาเป็นบวกนะคะ เพราะฉะนั้นเป็น 2 คูณกับ 9 ส่วน 4 ยกกำลังสองทั้งเศษและส่วนนะ 3 กำลังสองได้ 9 2 กำลังสองได้ 4 นะคะ ลบคูณลบพจน์กลางได้บวกค่ะ 7 คูณ 3 21 เป็น 21 ส่วน 2 ลบกับ 15 ทำส่วนนี้เท่ากัน นักเรียนเอา 2 ตัดทอนกับตัวนี้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นพจน์หน้าเหลือ 9 ส่วน 2 บวกกับ 21 ส่วน 2 ลบกับ 15 เพราะฉะนั้น 9 บวก 21 หาร 2 ใช้พื้นที่ลงมาเลยนะ ได้ 30 ใช่ไหมคะ 30 หาร 2 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 15 เป็น 15 เพราะฉะนั้น 15 ลบ 15 ก็เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ 0 จริง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจริง แปลว่าลบ 3 ส่วน 2 ก็เป็นคำตอบค่ะ ลบ 3 ส่วน 2 ก็เป็นคำตอบ ดังนั้น เขียนตรงไหนดีนะ ต่ออบตอบ ตอบตรงไหนดี ตอบท้ายแล้วกันนะนักเรียนนะ ตรงนี้นะ ตอบ 5 และลบ 3 ส่วน 2 เป็นคำตอบของสมการ โอเค ถ้าเขียนแล้วกลัวครูไม่เห็นก็ระบายสีไฮไลท์ เอาปากกาไฮไลท์มาใส่เนาะไปข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 5 ล่ะ เลข 2 ข้อนี้ง่าย ให้มาเลือกตัวเดียว ลบ 2 เป็นคำตอบไหม ลบ 2 ทั้งหมดกำลังสองใส่วงเล็บแล้วค่อยยกกำลังนะจ๊ะ บวกกับ 4 เท่ากับ 0 จริงไหมคะ ติ๊กตอก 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 นักเรียนลบ 2 ยกกำลังสอง นักเรียนต้องได้ลบ 4 แน่เลยอะ นักเรียนต้องตอบว่าข้อนี้จริงแน่เลย ซึ่งลบ 2 มันยกกำลังสอง ยกกำลังทั้งติดลบด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นลบ2ทั้งหมดกำลังสองมันออกมาเป็นเลข4ไม่ใช่ออกมาเป็นเลขลบ4นะคะ เพราะฉะนั้น4บวก4เป็นเท่าไหร่คะ เป็น8ไม่ได้เท่ากับ0ซะหน่อย เพราะฉะนั้นไม่จริง ถ้าไม่จริงเราก็ ไม่ใช่คำตอบ ตอบตอบ2ไม่เป็น อ๋อ ลบ2ไม่เป็นคำตอบ โอเค ใครที่ไม่ดูวิดีโอมีแต่ดูเฉลยลอกอย่างเดียวนี่ รบกวนเขียนให้ดี เขียนให้สวยงาม เขียนให้อ่านออก และเขียนให้เข้าใจด้วยนะคะ ข้อที่6ค่ะ ข้อที่6ให้มา1ตัวเหมือนเดิม เราก็เอาเลขที่โจทย์ให้มาแทนที่ตำแหน่ง x เพื่อจะเช็คว่า ด้านซ้ายมือเนี่ย พอเอาเข้าไปคูณ เอามาบวกกันเสร็จแล้วเป็น0จริงไหมนะคะ เขียนใต้ตุ๊กตาเลย ลบ1ส่วน2ทั้งหมดกำลังสอง ยกกำลังสองก่อนนะ ยกกำลังสองออกมาเป็นบวกใช่ไหมคะ 1กำลังสองได้1 2กำลังสองได้4ลบกับบวกคูณลบได้ลบนะคะ ที่เปลี่ยนเป็นลบเพราะว่าครูเอาเครื่องหมายคูณกันแล้วตรงนี้นะ ลบคูณบวกได้ลบนะคะ โอเค ก็เป็น4ส่วน2เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยตัดทอนทีหลัง บวก1เท่ากับ0จริงไหม ตัดทอน4ตัดทอนกับ4ตัวนี้พจน์แรกเหลือ1อันนี้ตัดทอน เหลืออะไรคะ เหลือ2หารด้วย4ได้เท่าไหร่คะ2หารด้วย4 4หารด้วย2เหลือ2นะคะ แล้วก็เอามาบวกกับ1ถามว่าเป็น0จริงไหม จริงนะคะ เป็น0จริง1ลบ2เลยลบ1ลบ1บวก1ก็เป็น0จริง ตอบตอบ ลบ1ส่วน2เป็นคำตอบ ของสมการ เรารู้วิธีเช็คคำตอบแล้วใช่ไหมคะ หน้าที่ของนักเรียนใน เรื่องถัดไปคือ นักเรียนต้องหาตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยด้วยตัวเอง หน้าที่ของนักเรียนต่อไป นักเรียนต้องหา เลขที่อยู่ในวงเล็บด้วยตัวเอง อันนี้ให้ลองทดสอบเฉยๆว่าเลขที่ให้มาเนี่ยอันไหนเป็นคำตอบ นะคะ การเช็คว่าอันไหนเป็นคำตอบเนี่ยก็คือการตรวจสอบคำตอบ ว่านักเรียนหาคำตอบมาเนี่ยถูกต้องหรือไม่นะคะ